สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับ ท่านเข้าสู่ช่องป๊าป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป๊าป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ก็ออกมา แขวนห่วงให้ขบวนรถนะครับ ก็เป็นขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊าป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป๊าป๊าพยอมมาแล้วนะครับ แล้วก็ช่อง ก็ป๊าป๊าไง นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ช่อง เอฟ ซี ป๊าป๊านะครับ ก็ ออกมาแขวนห่วงให้ขบวนรถนะครับ เป็นขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องป๊าป๊าสตอรี่นะครับ สวัสดีครับ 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 ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊าป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป๊า ป๊าพยอมมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องป๊าป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป๊าป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ก็ เป็นบรรยากาศการเข้าเวรที่สถานีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ กับบรรยากาศ ตอนมืดๆที่สถานีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ